สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 20 นะคะ ตุลาคม 2565 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะเป็นประจำทุกวันนะคะนำแนวทางดีๆที่ไปเขาชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องค่ะนะมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่ง อันนี้คุณป้าหมอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะนำแนวทางดีๆไปปรับใช้เท่านั้นก็พอค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะพี่น้องท่านไหนที่ดูดวงส่วนตัวนะคะในราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะทักมาได้เลยนะคะหมดเขตนะคะ31 ตุลาคม 2565 นี้ค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะคะพี่น้องค่ะนะมาทำนายดวงกันนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องค่ะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะพี่น้องท่านไหนที่ต้องการเรียนคอร์สนะคะออนไลน์ดูดวงนะคะไพ่ยิปซีง่ายๆตามสไตล์ป้าหมอนะทัก ID ไลน์มาเหมือนกันนะคะยังคงมีคอร์สเรียนออนไลน์อยู่นะคะพี่น้องค่ะนะตอนนี้ก็จบไปหลายรุ่นแล้ว แล้วก็นะคะลูกศิษย์ที่จบไปก็สามารถประกอบอาชีพได้แล้วนะคะโดยส่วนใหญ่นะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะมาดูนะคะพี่น้องวันอาทิตย์กันค่ะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะดูว่านะคะ ดูว่านะได้เงินค่ะพี่น้องค่ะนะถ้าเป็นแบบนี้นะตัวตนของพี่น้องวันอาทิตย์ดีนะคะในเรื่องของการเงินแต่ว่าในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าติดดาบนะคะปิดบังซ่อนเร้นนะคะหรือมีปัญหาอะไรที่ไม่สามารถบอกใครได้เนี่ยนะคะอยู่นะหนึ่งเรื่องสองเรื่องละถ้าเป็นแบบนี้นะอย่างที่เคยแนะนำค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะมีอะไรที่เราอึดอัดนะคะหรือเรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องรับภาระปัญหาเอาไว้เพียงผู้เดียวนั้นเนี่ยให้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะลองดูเนาะถ้าเกิดว่าเราเครียดนักนะเราก็ต้องหาที่ปรึกษาละค่ะนะถ้าเป็นเจ็ดดาบอย่างนี้หาที่ปรึกษาได้เลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะไม่งั้นเลยเราจะทุกข์อยู่คนเดียวว่านะส่วนเรื่องเงินมองวิธีการหาเงินรออยู่รอจังหวะรอโอกาสนะคะดูว่าจะมีเงินกองอยู่จริงๆฉะนั้นแล้วให้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะนะทำตามแผนได้เลยนะคะมีเงินกองอยู่จริงนะคะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเพราะว่าเป็นตัวเลขนะคะเป็นตัวเลขประจำตัวของพี่น้องวันอาทิตย์เองนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะเป็นตัวเลขเฝ้าหรืออย่างไรเนี่ยนะคะและก็เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข17นะคะแล้วก็78ขอโทษนะคะ17นะคะแล้วก็79 17แล้วก็79ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันจันทร์นะคะดูว่าเดินทางอีกแล้วนะคะดูว่าเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะอยู่บ่อยๆเลยนะณช่วงนี้นะคะในวันพรุ่งนี้ก็มีเงินเข้ามานะคะมีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามานะคะเจรจาเป็นเงินเป็นทองนั่นเองนะคะดูว่าจะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆนะคะเข้ามาหาพี่น้องวันจันทร์นะคะฉะนั้นแล้วนะคะลงมือทำได้เลยและดูว่ามีพลังนะคะขึ้นไพ่งานทั้งนั้นเลยนะคะงานทั้งนั้นเลยงานบริวารเงินดีค่ะในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากพาหนะของเรานะคะคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมี13แล้วก็14ค่ะ13 14ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวัน อังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารตอนนี้หมุนเงินหมุนเงินนะคะดูว่าเงินจะตึงมือไปหน่อยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเบื่อเซ็งนะคะในวันพรุ่งนี้ยังไงแล้วเนี่ยเราจะเซ็งไม่ได้นะคะเราก็จะต้องลุกขึ้นมานะปัญหาต่างๆนะคะแก้ไขได้นะตอนนี้ถ้าสมมุติว่าพี่น้องวันอังคารมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่สามารถที่จะแก้ไขและจัดการได้เป็นอย่างดีค่ะนะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นโชคดีในเรื่องของอาหารการกินละค่ะเนาะสุขภาพก็ใครที่ป่วยอยู่ก็เริ่มหายแล้วนะคะถ้าขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยเนาะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าอยู่นะคะจะหมุนกลับมาให้โชคลาภพี่น้องวันอังคารค่ะในวันพรุ่งนี้เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข24นะคะแล้วก็15 24 15ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันมาค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางวันนั้นนะคะดูว่าจะนะอาจจะเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆนะคะคนรักนี่อย่างนี้นะและในวันพรุ่งนี้เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของ การทำบุญให้ทานได้ด้วยนะคะปฏิบัติธรรมได้ด้วยเนาะพุธกลางวันเนาะนี่อย่างนี้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ดีนะรู้สึกว่าจะเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะและก็รู้จักปล่อยวางนะมีเกณฑ์ออกนอกพื้นที่นะคะพักผ่อนไปด้วยในตัวนะนี่ก็คือพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่กลางๆออกมากลางๆถึงดีเหมือนกันค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่พี่น้องนะคะวันพุธกลางวันนะคะเกี่ยวข้องกับการ ทำบุญให้ทานนี่อย่างนี้ได้ด้วยนะคะเกี่ยวข้องกันกับการทำบุญให้ทานก่อนหน้านี้นะคะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข8นะคะ209 8209ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนนั้นดูว่านะคะยังคงที่จะนะคะเป็นผู้นำเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่นะคะ แล้วก็รับผิดชอบนะคะแล้วด้วยความที่นะคะเป็นผู้นำนะคะเป็นแม่ทัพเนี่ยให้ความรักความเมตตากับบริวารในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพตัวว่าจะร่างกายจะไม่โอเคอ่อนเพลียอ่อนแอยังไงไม่รู้นะคะแต่สำหรับบางท่านก็ยังคงที่จะทำงานนะคะและมีเงินเข้ามือมีโชคมีลาภเข้ามานะคะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกอะไรที่สิ้นหวังไปแล้วกลับมามีความหวังใหม่นะคะถือว่าดีนะคะภายในลักษณะแบบนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นเลขประจำตัวของพี่น้องเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข4นะคะ1 1 5 4 1 1 5ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีไพ่ตัวตนขึ้นนะคะคือเรื่องของหุ้นส่วนเรื่องของนะคะกิจการนะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะดีทุกอย่างประคับประคองดีนะคะส่วนในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะกัลยาณมิตรนะคะนี่อย่างนี้ถือว่าทำได้อยู่นะคะพี่น้องขานะในวันพรุ่งนี้นะมีเงินสดๆเข้ามือใครรอเงินอยู่ก็จะมีเงินสดเข้ามือละค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะแล้วก็เดินทางทำมาหากินนะคะประสบความสำเร็จเดินทางและโชคดีมีลูกค้านะอย่างนั้นกันนะคะพี่น้องขาถือว่าดีทั้งหมดเลยสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากภาณะของเราค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมี3นะคะ นะ497 3497ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันศุกร์นะคะ นะคะเดินทางแล้วได้เงินเหมือนกันนะคะเรื่องเงินเนาะแต่มีรายจ่ายนะคะมีภาระนะคะหนี้สินที่จะต้องชำระไม่เป็นไรค่ะพี่น้องคะยังคงมีเครดิตอยู่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีละค่ะเนาะนี่นะขึ้นทั้งพระสังฆราชนะคะในเรื่องหน้าที่การงานก็ดีนะคะนี่อย่างนี้ใครที่สอบงานเอาไว้มีโอกาสติดนะคะพี่น้องขาอย่างนี้เนาะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของ ศาสนาในเรื่องของการศึกษาได้ด้วยสำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเด่นค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่ามาจากภาณะของเราค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข4นะคะ6 4 5 4 6 4 5ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างจ้ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะโอ้ยนะคะนะประหยัดอดออมนะคะแล้วก็รู้จักจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนแล้วสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะความอุดมสมบูรณ์นะคะบังเกิดขึ้นแล้วต่อไปนี้นะคะขึ้นไพ่ The World นะคะทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะคะด้วยความที่เรานะคะระมัดระวังพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดโชคดีในเรื่องของทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะคะมีเงินเข้ามือนะคะในวันพรุ่งนี้และก็บางท่านก็อาจจะออกเดินทางนะคะอันนี้อาจจะไปแก้ปัญหาก็ได้ไปหาหมอก็ได้นะคะทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ดีทั้งหมดเหมือนกันค่ะพี่น้องวันเสาร์นะคะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขที่พี่น้องวันเสาร์เฝ้าด้วยความเพียรนะคะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข4210 4210ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะเอาละป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะและมีโชคมีลาภมีเงินเข้ามือค่ะ ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ